เมื่อความเจริญก้าวเข้ามาเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างรวดเร็ว จากสังคมกึ่งชนบท เข้าสู่สังคมเมืองอย่างเต็มรูปแบบ การปรับตัวเพื่อรองรับการบริการประชาชนของเทศบาลเมืองแม่เหียะ ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีหน้าที่ในการบริการประชาชนในพื้นที่ สิบ หมู่บ้าน ยี่สิบห้า ชุมชน ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางกิโลเมตร ประชากร หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบหก ครัวเรือน หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบสอง คน และมีประชากรแฝงกว่า เจ็ดพัน คน ให้ได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงนั้น นับว่าเป็นเรื่องยากมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเมืองที่มีความหลากหลายทางสังคมแห่งนี้
ถ้าปัจจุบันนี้เราพูดถึงเมืองแม่เหียะก็จะเป็นเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองโดยสมบูรณ์เกือบจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเป็นพื้นที่ที่ติดกับเทศบาลนคร เรามีแหล่งท่องเที่ยวเรามีสนามบิน ดังนั้นบริบทที่มันเป็นสังคมชนบทเดิม กลายเป็นสังคมที่นะครับมีบ้านจัดสรรมีพี่น้องประชาชนที่หลากหลายเข้ามาอยู่ในเมืองเรา ดังนั้นในส่วนของเทศบาลเมืองแม่เหียะเองเราก็ต้องตระหนักในเรื่องของการบริการสาธารณะเขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนบริบทองค์กรของตัวเอง จากองค์กรที่ต้องตั้งรับต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริการสาธารณะในปัจจุบันนี้ในโลกปัจจุบันนี้การใช้เทคโนโลยีคือการใช้สมาร์ทโฟนน่ะมันเป็นหนึ่งในชีวิตของประชาชนอยู่แล้ว เราจึงต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาสู่กระบวนการในการทำให้ประชาชนได้รับการบริการและก็มีความสุขมากขึ้นครับผม
การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างง่าย เข้ามาบริการประชาชนของที่นี่ นับว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก ซึ่งเราจะเห็นได้จากศูนย์บริการเป็นเลิศ Excellent Service ซึ่งมีการเขียนโปรแกรมเพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์ประชาชนณจุดเดียวเบ็ดเสร็จ โดยเมื่อประชาชนมาขอรับบริการผ่านช่องทางต่างๆ อาทิ โทรศัพท์ กลุ่ม ไลน์ เว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันบนมือถือเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ที่มีหน้าที่เป็นแอดมินจะดำเนินการนำข้อมูลเข้าระบบ และระบบจะส่งเรื่องอัตโนมัติไปยังกองงานต่างๆ
เดี๋ยวในส่วนของ
โดยผู้รับผิดชอบสามารถดำเนินการได้เลย พร้อมทั้งแจ้งสถานะการดำเนินการไปยังผู้ร้อง และสามารถตรวจเช็คสถานะการดำเนินงานได้ด้วยตนเอง นอกจากนั้นยังสามารถขออนุมัติใบอนุญาตก่อสร้างออนไลน์สำหรับบ้านที่ไม่เกิน ห้าสิบ ตารางเมตร และใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ผ่านระบบได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย นอกจากการบริการที่รวดเร็วทั่วถึงแล้ว การมีระบบฐานข้อมูลที่ชัดเจนและเป็นปัจจุบัน ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการบริหารงานได้อย่างทั่วถึงเช่นกัน เทศบาลเมืองแม่เหียะมีการจัดทำระบบฐานข้อมูลหนึ่งเดียว แม่เหียะ One Data ซึ่งมีการต่อยอดจากโปรแกรมแผนที่ภาษี เพื่อใช้ในการวางแผนการบริการประชาชน โดยมีการปักหมุดผ่านบ้านเลขที่และอัปเดตฐานข้อมูลอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังเปิดให้ประชาชนเข้าถึงฐานข้อมูลต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ของเทศบาลได้อีกด้วย
ปัจจุบันนี้โลกเปลี่ยนไป ประเทศเปลี่ยนไป จังหวัดเปลี่ยนไป เมืองแม่เหียะเขาต้องเปลี่ยนไปโดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนแปลงเมืองเพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการสาธารณะ ที่ดีที่สุด และก็รวดเร็วที่สุด การพัฒนาเมืองในอนาคตนะครับ อีก สิบ ปีข้างหน้าเราจะเห็นเมืองที่เป็นเมือง smart city หรือเมืองการใช้เทคโนโลยีโดยสมบูรณ์ทั้งหมด ตั้งแต่ผู้สูงอายุเด็กเยาวชน หรือคนทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงในการเข้าแอปเข้ามาถึงเราหรือเมืองที่เราไปออกบริการสาธารณะพี่น้องประชาชนโดยใช้ระบบทั้งหมด ดังนั้นในส่วนของเทศบาลเมืองแม่เหียะนะครับ เราเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่เราอยากจะเห็นการบริการสาธารณะ เราอยากเห็นพี่น้องประชาชนได้รับการบริการสาธารณะที่ดี ฝากพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็เข้ามาใช้เทคโนโลยีที่เราดำเนินการทำจะทำให้ประชาชนมีความสุขเพียงครับผม
เทคโนโลยีเป็นเรื่องใกล้ตัว หากเราฉลาดคิดฉลาดใช้ ก็จะเกิดประโยชน์เป็นอย่างมาก และอีกหนึ่งเป้าหมายของเมืองแม่เหียะ นั่นก็คือการมุ่งสู่เมืองแห่งอัจฉริยะ Maehia Smart City นั้น เชื่อว่าคงไม่ไกลเกินฝัน โดยวิธีการคิดนอกกรอบ การดำเนินงานอย่างมีขั้นตอนและเป็นระบบ เมืองแห่งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการรองรับการบริการประชาชนค่ะ และด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน รวมถึงประชาชนในพื้นที่ เราพร้อมแล้วที่จะมุ่งสู่เมืองอัจฉริยะ Maehia Smart City เพื่อก่อเกิดประโยชน์สู่ประชาชนในทุกมิติ
และรางวัลนี้ค่ะมอบให้แก่เทศบาลเมืองแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีค่ะ ได้ทำการมอบรางวัลต้นแบบท้องถิ่นดิจิทัลค่ะ เชิญมองไปด้านหน้าด้วยนะคะ เพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ครับสวัสดีครับผมมนเทียนเจริญผลรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินรู้สึกประทับใจนะครับ ประทับใจทั้งเรื่องของการทำงานเรื่องวินัยการเงินการคลังที่เรามาประเมิน นะครับในการปฏิบัติงานของเทศบาล ประทับใจทั้งเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีในการมาช่วยในการทำงานของเทศบาล ซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเทศบาลทุกเทศบาลได้ความสำคัญกับเรื่องของเทคโนโลยี นะครับการปฏิบัติงานของเทศบาลก็จะเกิดประโยชน์แก่ประชาชนรวมทั้งเรื่องของรายได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่จะแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการของอปทนะซึ่งเราถือว่าเทศบาลแม่เหียะเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี นะซึ่งเทศบาลหลายๆเทศบาลเนี่ยควรนำแบบอย่างในการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในช่วยในการทำงานของเทศบาลให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลรวมทั้งผลสัมฤทธิ์ในการใช้จ่ายเงินและการบริการ สาธารณะให้กับประชาชนนะและอย่างดีที่สุดเลยครับขอบพระคุณครับ